พาว่าเด้อสิพาบอกมาพี่
มามาลูกหยับเข้ามาทีนี้ขยับ
มาขยับเข้ามา
พี่ไข่เชิญมาโชคพี่สร้อย
เข้ามา
เข้ามาลูกมา
อ่ะพี่สอยเชิญพี่สอย
พี่โน่มาทางนี้
อ่าพี่
มา
พี่ส
มาผู้ที่กับ
เออพี่
ดิ้งพี่
ฟัง
ต่อโชค
สร้อยมาพี่
กันด้วย
ต่อโชค
พี่ต่อโชค
อ่ะเข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ
เอาคนอยู่นี่แหละไม่เป็นไรทุกคน นี่นายแม่เขาหันเนาะ
อือฮึ
นี่นายอยู่ข้างแม่โนมาอยู่นี่
นี่นะครับพี่น้องวันนี้เราก็มา
มานี่เอามาทุกคน
เฮ้ยเอาไปยังดักนางเนี่ย
ผลงานเพลงบูชาพ่อแม่
หยุดบ่
ให้ปอกกับแม่ยัง
นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราจะม
เอามาลูก
นางนางนางแม่เข้ามา
าร้องเพลงถวาย
เห็น ลูกปูอ่ะแต่
บอสต้า นะคะ
มาร้องเพลง
เห็นชัดเจนบ่ ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับพ่อ
เออ
เห็นปะ
มาลูก
ใช่ปะเออ
จับมุมกล้องดี
โอ้ เดี๋ยวเป็นไง
<laughs>
เอ้าของย่าไม่ถ่าย
บ่ได้เมกเด้อันนี้บ่ได้เมก
เออ
ของย่าอยู่ไหน
เออ
น้องน้องน้องเมย์
บ่ได้มีที่หมายถึงแบบใด
เออ ไม่ได้เมกไว้อันนี้มามาสับให้
น้องเมย์ อันนี้ได้ น่าจะของย่าหรือเปล่าลูก
อ่าอันนี้ไม่
ถ่ายให้แกหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อ่าแบบชวนกันออกมาเลยไม่ได้
มาหาโดยตรง
เอามานี่ก็ได้ค่ะ
วางแผน
พอดีคุยกับลูกว่าจังซี่ยันบ่มีเวลา
ได้ไหมมุมได้ไหมเอามามุมนี้ก็ได้
ก็เลยว่ามื้อนี้สิมาสาธุมาขอพร จากคุณแม่สุภาพนี่ล่ะ
ยังไม่กดกด
จากคุณแม่
กดตรงอันนี้ก็ได้
แล้วก็
อันลุงลุง ลุงเอาเอาโทรศัพท์แม่มา
นี่นี่โทรศัพท์อยู่นี่
งาน <laughs> นั่นดี
นี่ไงนี่ไงมีคนทำให้อยู่
ให้แกให้ให้ให้แม่ลุงแกมา
เออเออ
แม่มาถือให้หน่อยค่ะ
นะครับสิมาขอพรจากคุณแม่กับคุณพ่อนี่
มันโหลดได้บ่เครื่องนี่มันโหลดได้ไปแม่
เดี๋ยวทีให้
เออ
โอ้
จ้า
จ้า
มื้อนี้ผ้า ผ้าลูกผ้าเต่านี่ล่ะทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
เออ
ของครอบครัวนี่ล่ะสุขุสุขคนว่าสิมาขอพรจากคุณแม่ และคุณพ่อ
ค่ะ อืม
พ่อสงกรานต์น้ำวงศา แล้วก็คุณแม่สุภาพน้ำวงศานี่ล่ะก็มีพ่อมีแม่ผู้เดียวเนาะ
อืม
ก็ให้ไหว้นำแน่
อืม
ให้ก็ถือว่า <laughs> ไปใส่ก็ว่าแล้วมื้อนี้มา เอาขันหามา ขอพรจากคุณแม่เพราะว่าลูกเต้าทำ ผลงานถือว่าเป็นงานเพลงที่เป็น
ธรรมดาต้องใส่
งานโชว์
ธรรมดาต้องใส่คำว่ากราบก่อนมันจังสิถูก
ครับ
กราบ กราบเอ่อพระอยู่ในบ้าน
ครับผม
ก็คือต้องกราบก่อนกราบแล้วจังกล่าว
โอ้ ครับ ครับโอ้
มันจังแม่น
กสิกราบอยู่ครับอันนี้ก็คือมื้อนี้ก็เอาขันหามา
อ่า
ถือว่ามาขอพรมากราบคุณแม่นี่แหละเออกราบคุณแม่คุณพ่อเพื่อจะ อยากได้พรบารมีจากคุณแม่ในการ อ่า สร้างงานในฤดูกาลนี้เอาก่อนอื่นนะครับเอาสิได้กราบคุณแม่ก่อนซ้ำกราบพระแล้วลูกมาพระ
อืม
พาในบ้าน
พระในบ้านเลยพระในบ้านในใจ
ในบ้าน
ไปย่า
มาลูกมา
นั่ง
ใกล้ๆย่าเห็นไหม
เรียงกันสวยๆ
มาลูกมา มา
ครับ
มามานั่งนี่ก็ได้ลูกมามาให้พ่อก็ได้
หรือว่า ใกล้ๆพ่อมานั่ง
มามา มา
ข้างๆพ่อ
<laughs> ยังไง ยิ้มไว้ลูกอย่าหนาบุด เด็กนอน
นอนนอนตื่นไหม
นี่ฮะมาเอากราบเลย
เออเอา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ลูกเต้าสุผู้สุคนจ้ะ มาก่อน
นี่คือมื้อนี้ลูกลูกเต้านี่ล่ะโดยการนำของผู้ใหญ่บ้านสายจวดพรพิรดีนี่ล่ะ สิมาขอพรขอบารมีจาก หลักก็คือ
ปู่กับย่า
นะครับพ่อกับแม่
พ่อกับแม่
นะครับซึ่งแม่ก็ส่ำพ่อพ่อก็ส่ำแม่เนี่ยล่ะที่ลูกเต้านับถือคันบ่มีพ่อกับแม่ก็บ่มีลูกมีเต้าในมื้อนี้ นะครับฉะนั้นแล้วก็สิมาขอพรขอบารมีซึ่งปีนี้หมอลำเพชรลำเพลิน ก็ได้ทำผลงานเพลงเป็นเพลงโชว์ใหญ่ที่เป็นเพลงเปิด เปิดหัวเลยเปิดปฐมฤกษ์ ใช้คำว่าชื่อเพลงว่าเพลงบูชาพ่อแม่ นะครับซึ่งเป็นเพลงใหญ่ที่จะมา โชว์ ในการแสดงในฤดูกาลหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด นะครับฉะนั้นแล้วก็เนื้อหาสาระของเพลงมันเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับ ลูกเต้า ได้เติบโตได้ใหญ่ขึ้นมาหรือได้ลืมตามาชำเลืองดูโลกนี่ก็ ก็ มาจากพ่อกับแม่จังได้มีวันนี้ถึงจะอยู่ในจุดใดก็สร้างลูกเต้าก็ระลึกถึงคุณ บิดามารดาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต่อไปก็เป็นคุณครูบาอาจารย์นะครับฉะนั้นแล้วก็มาขอพรขอพาลูกพาเต้า ทุกๆคนทุกๆ ท่านนี่แหละมาขอพรนำคุณย่าเด้อนำคุณแม่เด้อสาธุคุณพ่อนะ นั่นลูก นี่ มาสาธุ
คำว่า คำว่าพ่อเนาะคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ คันเฮาไปไสมาไสเนี่ยเฮาก็ระลึกถึง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ไปไสก็บ่ตาย ให้ระลึกไว้ ว่าแต่ออกจากบ้าน ยกใส่หัว ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ เฮาบ่ถิ่มพ่อแม่เฮาบ่ถิ่มครูบาอาจารย์เฮาบ่ถิ่ม ไปไสก็ ดีดีเบิด ก็แม่ก็ขอบคุณลูกเต้าที่ว่า คิดเห็นบุญคุณพ่อแม่ <coughs> แล้วก็มื้อนี้มาขอพร ที่ว่า สร้างวงค่ะมันบ่ธรรมดาในการที่ว่าสิเป็นวงได้วงใหญ่ เพชรลำเพลินนี่ก็ได้ ก็คืออันนี้คุณแม่ก็เคยเฮ็ดมาก่อนเนาะกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่ล่ะ ตั้งแต่กี้ก็เคยบุกเบิกมานำกัน รุ่นมาตั้งแต่รุ่นพ่อสงกรานต์นำวงศาแล้วก็แม่สุภาพนำวงศาแล้วก็ มีผู้ใหญ่บ้านมานาชัยนำวงศาสายจวด สู่มากับพ่อกับแม่จนว่าถึงปัจจุบันนี่ล่ะ เพิ่นก็มา อ่า เป็นวงใหม่ เฮ็ดวงใหม่ก็คือ อยากเป็นตัวของตัวเอง อยากได้ อยาก อ่า สร้าง อยากสู้ชีวิต สร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพเจ้าของ ให้มันเป็น อ่า สีสันบันเทิงก็คือแทนพ่อแทนแม่นั่นล่ะ เอาไป สู้ต่อไป แม่ก็ดีใจนำคุณพ่อเพิ่นก็รับรู้แล้วล่ะ พ่อสงกรานต์ ณ วงศาเลาก็อยู่นี่ล่ะ เลาบ่ไปไสดอก เลารับรู้ว่าลูกเต้าประมาณใดอยู่จั่งใด เฮ็ดฮอดไสแล้ว แม่ก็ผู้อยู่เบื้องหลังแม่ก็ให้กำลังใจลูกเต้า ก็คือมีวงแรกก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงหนึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงสอง แล้วก็มีหมอลำเพชรลำเพลินอีกวงที่สาม
ครับผม
วงที่สี่ก็สะออนบ่
หมอลำคอนเสิร์ตเสียงสะออนจ้ะ
เอ่อคอนเป็น เป็นคอนเสิร์ตเนาะ คอนเสิร์ตเสียงสะออน คุณแม่ก็เบิ่ง แม่ก็อยู่เบื้องหลังแม่ก็คือภูมิใจล่ะ ภูมิใจที่ว่าลูกเต้าเฮ็ดได้ เฮ็ดมาได้ส่ำนี้ก็บ่ธรรมดาเดะ เราเพิ่งสร้างมาแค่เท่าใดจักปีสามปีสามปีกว่ากว่าบ่
สามสามปี
ยังบ่ทันถึงสี่แม่นบ่
บ่
ท่านได้ถึงสามครับ
ท่านถึงสามเลย
พฤศจิกา
เออ
พฤศจิกาสาม
จ้ะ พฤศจิกาก็สามปี
สามปีกว่า เราเฮ็ดมาได้ส่ำนี้ก็บ่ถือว่าธรรมดาเดะ ถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็ให้กำลังใจเรามาก็ถือว่าผู้ใหญ่บ้านกับพี่ระดีนี่ก็เป็นการชีวิตต่อสู้เนาะ ชีวิตต่อสู้ เราต้องสู้ สู้ไปจน จนกว่าเราสิได้ มันจะมีวันของเรา สู้ต่อไปคุณแม่คุณย่าก็ให้กำลังใจลูกเต้า บ่ต้องถอย ท้อได้แต่ว่าบ่ถอย บ่ให้ถอย บ่ว่า อืม แล้วก็น้องนีน่า ต่อไปอนาคตก็สินางเอกน้อย อืม อีหล่าสู้ต่อไป ย่าก็ให้กำลังใจสุดๆนั่นล่ะ เอา น้องรถเมล์แล้วก็เล็กต้า น้องนิโน นีน่า นี่ล่ะ อนาคตข้างหน้า อาศัยลูกอาศัยหลานนั่นล่ะ
เก้าสุด
แล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินทุกชีวิตทุกดวงใจ สู่ซอยกันเด้อลูกเด้อ สู่ซอยกัน เดี๋ยวมันจะมีวันของเรา แล้วก็น้องรถเมย์ พี่รถเมย์อีกด้วย มันจะมีวันของเรา เฮาต้องสู้สู้ บ่ว่าสิมาใหม่ หรือว่ามาเก่าน้องอะไรนะ
ใช่
เออ น้องสอยสุดา <laughs> คุณย่าก็ให้กำลังใจทุกสิ่งอย่าง ให้เฮาสู่ซอยกัน คือจั่งบ้านหลังหนึ่งนี่ล่ะ ผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ ผู้นี้เฮ็ดอันนี้ ผู้หนึ่งมี อ่า หลายๆอย่าง เฮามาร่วมกัน เดี๋ยวมันก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ แล้วก็น้องอะไรนะ
มา
มาไหม
มาใหม่
สาย
ศิลปิน
เอ่อสาย
ชน
ได้ตัวอย่าง
ชนเนาะ เออ สายชน แล้วก็ อันนี้คือคนเก่า น้องต่อ น้องต่อโชค เออ แล้วก็
น้องโลโก้มาไหม
น้อง น้องอะไรบ้างอะน้องโลโก้
โลโก้
เออ โลโก้ โอ้ กำลัง กำลังใจบ่ธรรมดาเด้ขวัญใจแม่ยกเด้
สุด
น้องโลโก้
ถูกครับผม
แล้วก็น้องเอ่อหลายๆหลายๆน้องเนาะน้อง
อันแอดมินใหม่เนาะ
เอ่อ
เห็นไหม
แอดมินใหม่ด้วยก็ดีละเด้ล่ะ
อ่าครับผม
คุณย่าก็ดีใจด้วยให้กำลังใจสู้ช่วยกันสู้ต่อไป
ค่ะ
แล้วก็น้องสายชน
สู้
ขอบคุณ
ตลก
ผู้สู้คน
คุณย่านะคะ
ได้ทุกตำแหน่งบ่แม่นติ
อ่า
ได้ทุกตำแหน่งก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ได้ทุกอย่าง แล้วก็น้องโมด้วย เอาซอยกันเด้อลูกเด้อ